รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Japan aroi sudsud
รายการ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้เราจะไปตามหาของอร่อยกันต่อที่ฮอกไกโด มีทั้งร้านขนมหวาน ร้าน buffet ราคาดีที่เสิร์ฟทั้งปู 3 ชนิด และเนื้อ wagyu สเต็กแบบไม่อั้น พร้อมแล้วตามไปชิมกัน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อ้อมก็ยังอยู่ที่ sapporo เหมือนเดิมค่ะ มีหลาย ๆ คนเลยนะคะ ชอบถามว่าเออ sapporo เนี่ยมีร้านขนมอะไรที่แบบควรจะมากินไหมมีร้านไหนแนะนำไหม นอกจากชีสเค้กหรือนอกจากนมเนยธรรมดาเนี่ย พี่อ้อมก็เลยนึกถึงร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่าร้านเมียเราคาเฟ่นะคะที่นี่นะคะจะมี French toast ที่เสิร์ฟออกมาได้แบบหอมนุ่มกรุ่นแล้วก็แบบครีมเนยสุด ๆ แต่ไม่ได้หวานมากนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยให้ลองมาทานที่นี่ดูนะคะ และเช่นเคยค่ะครั้งนี้นะคะ พี่อ้อมกับกูรูพี่ปูแล้วก็น้องๆเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวตามไปชิมกันนะคะ ว่าเมนูเด็ดที่พี่อ้อมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างตามไปเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ร้านแรกร้านเมียเราคาเฟ่ที่ Sapporo Factory เมนูเด็ดที่นี่ก็คือ French toast นานาชนิด French toast ของที่ร้านนี้นั้นจะนุ่มชุ่มเนยกันแบบสุดๆ เพียงนำมาเข้าเตาอบ จากนั้นก็นำมาตกแต่งเป็นหน้าต่างๆ ให้เราได้เลือกชิม มีทั้งแบบคาวและแบบหวาน ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งในร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะบรรยากาศดีไหมคะกูรูพี่
ค่ะ
อากาศดีมากเลยสวยงามมาก
ปู เพราะตอนแรกเรามาเราก็หลงเอ๊ะร้านร้าน
อ๋อ
ใช่
ร้านขนมร้านเนี้ที่เราจะมากินอ่ะมันอยู่ตึกไหนกันแน่
ค่ะ
เออ
สรุปว่ามันอยู่ตึกหนึ่ง
ใช่แล้วนะครับ
อ่าก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ แล้วข้างหน้าเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเป็น
เป็น
French toast ใช่ไหมคะหลากหลายชนิด
French toast อ่าเป็นของหวานใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นของอ้อมข้าง
อืม
ร้านนี้ร้านอะไรนะพี่อ้อม
หน้าเป็น mixed berry ค่ะ
ชื่อร้านว่าเมีย
เมียล่ะ
แล้ว
คา
ลาวช์เมียลาวช์อ่า
เออ คาเฟ่อ่า
คาเฟ่
ใช่แล้วค่ะ
ร้านนี้เขาเด่นทั้งคาวหวานเลยแต่วันนี้คืออยู่ข้างหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นของหวานเพราะว่าอยากแนะนำของหวานบ้าง
อืม
แต่ก็ยังมีของคาวแอบอยู่เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคืออะไร
อ่า
เอ
ใช่แล้วค่ะ
อ
ตัวแรกที่แนะนำเลยนะคะ จะเป็นตัว
อืม
best seller ของที่ร้านก็คือเป็นตัว
อ่า
original นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเป็น
อาร์เซนอลอ่า
original ของทางร้านเป็น French toast แล้วก็มีครีมนะคะไอศครีมวานิลา
อืม อืม ใช่
ทางน้องอ้อมนะคะเป็น mixed
ของอ้อมเป็น mixed berry
mixed berry berry เขาเรียกว่า
berry
very berry เลยแหละ
โอ้โห
berry berry เนาะ
very berry ใช่
ทุกอย่าง
มีครบ มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ทุกอย่างมี
เออ
ราสเบอร์รี่ทางน้อง
ครบราสเบอรี่
อ่ะร้อน
ชี่
ตรงชี่คือเป็นเหมือนกับว่าคาราเมล
เป็นกล้วย
อ่าฮะ
อ่า banana อะไรอย่างเงี้ยเป็นกล้วยแน่นอนสายชี่กล้วย
อืม อืม อ่า
แล้วก็ขนมหวาน
กลิ่นกล้วยแรงมากหอมมาก
ถ้วยสุดท้ายเมนูสุดท้ายก็คือตัวนี้เป็น parfait นะครับ เป็นแบบ seasonal เมนู
พี่อ้อมเลือกช็อกโกแลตมา
เป็นช็อกโกแลตโตะเนาะอันนี้
อ่า
อืม
น่ากินส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
เป็นเขาเรียกว่าเป็นของคาวพี่อ้อมอยากชิม
ของคาวเออ เป็นมีเป็นแบบน่ากินอ่ะ
อ่า มี
อ่า
เป็นมี sausage มีไข่เออ
sausage มีไข่อะไรอย่างนี้
มันต้องแซ่บเวอร์แน่นอน
ลองชิมกันเลยดีกว่า
เรากินของหวานก่อน
อ่ามาลองมาลอง
<laughs> ครั้งนี้ขอกินของหวานก่อนนะ เพราะว่าของหวานละลายเร็วมาก
อ่ะ
มันเป็นกระทะร้อน
อ๋อมันร้อน
มัน
เป็นกระทะร้อน
มาก
ร้อนค่ะ มันร้อน
ใช่
แต่บรรยากาศเขาดีนะคะพี่ภู
ลองดูโอ้โห
นั่งแบบ
อื้อหือ
คือหิมะข้างนอกมันตกแบบฟูมาก
ฟูไหม
ฟู
อื้อหือ
มันร้อนจริง
ไอติมมันแบบว่า
อืม
ฟินมากเลยเนาะกิน
อือหือ
กินคาเฟ่ขนมแบบไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง
คือ
แล้วก็จิบน้ำชา
ตัว toast เนี่ย
อืม
ชุ่มนุ่มเนยมาก
นุ่มเหรอ
ใช่ ถ้าใครแบบว่าเป็นสายที่แบบนมเนยเหมือนพี่อ้อมชอบแน่ๆ อันเนี้ยอร่อยที่สุดเลย เป็นไงบ้างชุ่มไหม
อร่อยพี่อ้อมนุ่มใช่ไหม
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อือหือเป็นไง
เป็นไงวะอืม
มันนิ่มเนาะ มันชุ่มฉ่ำมันเนยหอม นี่นะครับเป็นนอกเมนู
คือด้วยความมันมีมันมีความเปรี้ยวของเบอร์รี่ไงมันเลยไม่เลี่ยน
ไอ้แปะไอ้ toast มันอร่อยมากพี่อ้อมชอบ toast
โอ้โห เข้มข้นอ่ะ
อืม มีเป็น seasonal menu อย่างที่บอกว่ามันจะมีอีกรสหนึ่งคือเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวพี่อ้อมก็อยากกินเหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะช็อกโกแลตมันก็น่าสนเอาไหนๆก็เป็นช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ
อืม
มันเข้ากับ winter ได้ดีมาก
อืม อืม
เอาวิปครีมด้วย
อันเนี้ย
คือด้วยความที่ว่า toast มันนุ่มมันครีมมาก
อืม
เราก็อยากลองว่าถ้าสมมติว่ามันมาทำเป็นอาหารคาวละใส่ไข่ใส่ sausage นะคะ
อืม
มีแบบ ketchup มีมัสตาร์ดอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้มันนัวมาก
อืม
ลุงกูเจาะให้หน่อยค่ะ
เจาะไข่มา
ลองค่ะเปิดค่ะ
โอ้ยมันกินกับกาแฟขมๆนี่มันแบบสุดยอด
ฟินเลยเนาะ
ก่อนเลยค่ะ
เจาะเลยโอ
เจาะเลยนะ
โอ้โห้ย
โอ้โห
ย
นี่เหรอ
สุดยอดมาก
เราจะแบบ dip ไหม
ได้เลย
dip ไหม ขอแบบจิ้มก่อนนะ
อย่างนั้นเลย
dip ก่อนนะอันนี้ขอขอกินไส้กรอกก่อน
ไส้กรอกใช่ไหมคะ
อือหือ
French toast แบบหวานคืออร่อยมากๆแล้วมา
รอลุ้นนะ
นะนี่ก็แบบ
เจอแบบของคาวเข้าไปนี่ก็
รอลุ้น
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยแบบห้ามใจไม่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อยู่กันเลย
ชิมชิมชิมนี่
อืม
dip dip
โอ้โห
อ๋อมันคือครีมเหรอคะ
อุ้ยแบบอร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อือหือ
มีครีมเด็ดเลยแหละ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นแบบว่าของคาวของหวานแบบเข้ากันแบบว่าตัดสินใจไม่ถูกเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
อืมอืมอืม
อืมเข้าท่ามากอ่ะ
อร่อยอ้อม
อร่อยเลยอ่ะ
French toast ข้างในเนี่ย มันเหมือนครีมไข่
อืม ครีมไข่
ครีมไข่
ครีมไข่เลย
แล้วแบบชุ่มไปด้วยเนยมากๆ
ค่ะ
ใช่
สุดยอดมากมัน
เออเราชอบ
มันไม่เสียชื่อที่มันอยู่ฮอกไกโดจริงไหม
อืม
จริง
ฮอกไกโดมันขึ้นชื่อนมเนย
ใช่ นมเนยชีสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือแบบ คือแบบว่าพริมมากสุดๆแล้ว ร้านนี้มาไม่ยากนะคะ
ค่ะ
ใกล้แบบ
ชิ
Sapporo Station ก็คือว่าจะเดินมาก็ได้ก็ใช้เวลานิดนึงประมาณพี่ว่าก็ 7-800 เมตร หรือว่านั่งแท็กซี่มาง่ายดีบอกเขาเลยว่าแบบ
ค่ะ
Sapporo Factory นะคะ มันก็จะเป็นห้างห้างหนึ่งซึ่งแบบมีหลายตึกแล้วก็ใหญ่ก็ให้มา
ใช่
อันนี้ตึกหนึ่งใช่ไหมตึกหนึ่งค่ะ
ที่ตึกหนึ่ง
อืม
มาเลยข้างล่างค่ะ ตรงเนี้ยแบบว่าจะมาเจอที่ร้านแล้วก็จะ มี
Atrium Atrium Building หนึ่ง
เอทีเอ็มอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมคะจะเจอที่ร้านปุ๊บเนี่ยก็เดินเข้ามาเลยมันจะเป็น
ใช่
terrace ให้นั่งสวยๆ
ตรงเข้ามาอย่างเดียว
ใช่แล้ว
เออพี่ว่าเป็นเป็น toast ที่
อร่อยเนาะพี่ปูเนาะ
อร่อยสุดที่เคยกินมา
อืม
ใช่ มัน
เขาเป็นคนถ้าชอบใส่นมใส่เนยนะใส่นมใส่เนยต้องต้องร้านนี้เท่านั้นแบบอร่อยมาก
อืม มันนัวแต่ว่ามันไม่ไม่หวานมาก
เออใช่นัวแต่ไม่หวาน
ไม่หวานจะหมดแล้วเนี่ยทั้งสองแก้ว
อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกิน
อืม
ค่อยๆชิลเพราะว่าอย่าค่อยๆย่อย
อืม
เราจะมีร้านอื่นต้องไปอีก วันนี้รับรองค่ะว่ายาวแน่นอน พี่ปูมีร้าน buffet อีกแล้วใช่ไหมวันนี้
อืม buffet
จัด buffet อีกแล้ว
อือหือเพราะ
อืม
ใช่แล้ว
ฉะนั้นเนี่ยช่วงยามสายๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนเที่ยงเราก็แบบ
ค่ะ
enjoy กับขนมหวานอย่างนี้ไปก่อนนะคะ
อืม อืม
รับรองว่าฟินยาวแน่เลยทั้งวัน ร้านนี้มันสุดยอดจริง ๆ อย่าลืมนะคะสายของหวานเนี่ยห้ามพลาดเลยต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นนะพี่อ้อมรับรองว่า
อืม
French toast ของที่นี่นะเด็ดไม่แพ้ใคร ไม่หวานนะคะ
ใช่
ครีม นัว
อืม
มันเนย
อ่า
หอมชุ่มฉ่ำสุดๆอืม
สุดยอดมากเออ
ใครสายขนมเนี่ยไม่ควรพลาดแบบอื้อหือบอกเลยว่าเด็ดจริง ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อร่อยสมกับสโลแกนของเราไหมคะครูพี่ปู
สมกับสโลแกนของรายการมาก ๆ เลย
อืมสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในสายเลือดของญี่ปุ่น
กับรายการ
กับรายการ Japan อร่อยสุดๆ เย้
Japan อร่อยสุดๆ
มาต่อกันที่ร้านที่ 2 ของวันนี้กับร้านซากุระ buffet ที่เสิร์ฟ buffet ปู 3 ชนิด สเต็กเนื้อ wagyu ซีฟู้ดต่างๆ กันแบบไม่อั้น
อ่านะครับเรามาถึงแล้วนะครับชั้น 3 นะครับวันนี้นะครับพี่ปูแจแมแนะนำนะครับ buffet นะครับที่น่าสนใจร้านหนึ่งเลยนะครับของ sapporo ก็คือ Premium Live Kitchen The Sakura Buffet นั่นเองนะครับ buffet ร้านนี้นะครับดีตรงที่นอกจากจะได้กินปู 3 ชนิดแบบไม่อั้นแล้วนะครับเขายังมีสเต็ก wagyu ให้ด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆ
นอกจากนี้ยังมีซีฟู้ดนานาชนิด สุกี้ยากี้ ของทอด ซี่โครงย่าง อุด้ง ผลไม้ และก็ขนมต่างๆ
ไฮไลท์เลยของที่นี่ก็คือปูสามชนิดนั่นเองอย่างที่บอกไว้ว่ามี Red King Crab นะครับ มี Snow Crab มี Hair Crab นะครับสามชนิดเลยมาของสองก้านแล้วกันเนาะอืมแล้วก็ Hair Crab นะครับ ปูขนนั่นเองปึ๊บอ่าพร้อมแล้วเสิร์ฟปูสามชนิดกินดีกว่า
ที่ร้านซากุระนั้นมีการโชว์การทำ sushi และไข่เซนด้งให้ชมกันแบบสดๆ
เจอเนื้อแล้
น้องไอซ์ก็เจอ
ว
โอ้ยมันก็คือวากิวนั่นคือซุกิยากิ
กับ wagyu ของโปรด
อันนี้เหรอ อันนี้คือได้หมดเลยเหรอ
ได้
สุดๆเลยตรงนี้น่ะ
เจอไก่ลูฟี่ด้วย
นี่ตักมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นผักโขมนะคะ ผัดเบคอนไปชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ มาฮอกไกโดก็ต้องนี่เลยเจงกิสข่านนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมไปลองชิม ชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ ว่ามีกลิ่นไหมอะไรเงี้ยเผื่อบางคนไม่ชอบจะได้รีวิวถูกว่า เอ๊ะ มันอร่อยหรือเปล่านะคะ เจงกิสข่านค่ะ นี่น่าจะเป็นหมูผัดเปรี้ยวหวาน อะหนึ่งชิ้น อันนี้หมูตุ๋นหมูสามชั้นตุ๋นแบบนิ่มมาก หมูสามชั้น นี่หนึ่งอัน น่ากินจริง ๆ เลย
กินนี้ดีกว่าเรามาดูโอเด้งกัน โอ้โห
โอเด้งร้อนๆเมนูโปรดของน้องชี่ก็มีไว้ให้เราได้เลือกชิม
นั่นแหละ ไข่ตุ๋นหน่อยไข่ตุ๋นดูชึบเนื้อเนียนเชียร์อยากลอง
อุด้งร้อนๆกินให้คลายหนาว ก็มีให้กินที่ร้านซากุระ buffet แห่งนี
อุด้งค่ะอุด้งเป็นของโปรดที่ชีชอ้บกินเลย นี่นะเราก็หยิบปื้อแล้วก็มากดน้ำซุปอ่า นี่นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินกัน
แล้วแล้วไอก็หาเจอค่ะมุมนี้มันจะมีแกงกะหรี่ มีข้าวมีแกงกะหรี่ เราก็จะมาเอาข้าวที่นี่นะคะ ชอบจริงๆ ข้าวญี่ปุ่น
เมนูโปรดของน้องไอซ์ก็คือ แกงกะหรี่ คราวนี้ขอเลือกท็อปปิ้งด้วยกุ้งเทมปุระ
อาหารหลากหลาย
โอ้เป็นแกงกะหรี่ซีฟู้ดด้วย
แล้วเราก็ไปใส่ท็อปปิ้งเทมปุระ
อ้อมเดี๋ยวตัด
แกงกะหรี่
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของซากุระ buffet ก็คือนอกจากจะมีปูสามชิ้นให้กินไม่อั้นแล้วเนี่ย เรายังสามารถมีสเต็กให้กินไม่อั้นอีกด้วย และที่สำคัญเป็น wagyu ฮอกไกโดน่ากินมากๆ ดูเลยว่าน่ากินแค่ไหน
ไฮไลท์แสนอร่อยก็คือ สเต็ก wagyu ที่เสิร์ฟมาให้เรากันแบบไม่อั้น หรือใครจะไม่ทานเนื้อก็มีหมูฮอกไกโดไว้ให้ได้ทานกัน
sapporo นะครับนี่ที่เป็นเนื้อ wagyu แล้วก็เป็นหมูฮอกไกโดด้วยอร่อยมากๆเลย
มุมขนมหวานก็มีให้เลือกมากมาย สมกับที่อยู่ในฮอกไกโดจริงๆ
ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นมุมของขนมหวานนั่นเองโหสีสัน colorful น่ารับประทานมาก เดี๋ยวอ้อมจะมาเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่โมจินั่นเองน่ารักมาก เดี๋ยวอ้อมจะเอาไป test อย่างละอันดีกว่า สีสัน colorful มากเลยค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็น fruit jelly นะคะ แล้วก็จะมีเค้กด้วย อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กที่ฮอกไกโดถือว่าเป็นแบบ the best มาก คนต้องมาลองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เค้กเราก็ได้ขนมหวานของเรานะคะ ครบหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปมุมอื่นกันต่อแล้วก็ไปกินกันต่อนะคะ ตามมาค่ะ
เดี๋ยวมาตามดูกันว่าอาหารที่เลือกตักมาน่าทานขนาดไหน ติดตามได้ในช่วงหน้าเลย
เจ๊แปะอร่อยสุดๆ
โอ้โห
โอ้
กินอะไรก่อนดี
อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
เพียบ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้อะ buffet ที่นี่ อุ้ยสเต็ก
เหรอ
wagyu กำลังมาร้อนๆนะคะ
เต wagyu เอา wagyu ก่อนเลย
อ่ามา
มาเดี๋ยวเรา test
เอามา
มามา
wagyu
wagyu
มามา wagyu
ก่อนนะคะ
wagyu โอ้โห
wagyu
มาคำปลายสักคำหนึ่งเนาะ
มาทำไปเย้อืม
มีกลิ่นกระเทียมเหรอ
อืมอร่อยอะ
อือหืออือหือ
ซอสเขาอร่อยเลยอะ ดีอะ อืมอันนี้นะคะพี่อ้อมเนี่ยได้ปลาคัมบาจิมา
มีอะไร คาปาจิโอ้โห มา
ปลาคัมบาจิยอดมาก น่าจะสดนะดูเพราะสีมันแบบชมพูสวยสวย
ขอแบบ
ของก็พรีเมียมมากเลยเนาะ
คือหน้าหนาวไข่มันกำลังมาไงอื
สด ซุปก่อนนะคะ
มาอะหืม
มอื้อหือ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง
เด้งมาก
เด้งมากเลยเห
เด้ง
เด้ง
รอ
เลยเหรอ
มาก
อืม
พี่ปูลองแซลมอนยัง
โอ้โห แซลมอน เดี๋ยวให้อ้อมลอง
อือหือ
เดี๋ยวพี่กินไคซันด้งอันนี้มา นี่ เนี่ยไคซันด้งก็ต้องแบบอย่างนี้เลย
มา
ทั้งชามทั้งคำ
อืม
ดูไคซันด้ง
ปลาแซลมอนอือ
อ
อื
หื
ื
อ
ม
ม
ไคเซนด้งไคเซนด้ง
อืมอืม
ย้ำกันอีกทีซิอาหารที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันเป็น
เป็น buffet
มันเป็น buffet แล้ว
ใช่
อ่า
ราคาที่บอกเนี่ยไม่เชื่อนะว่า
แล้ว
ห้าพันเยน
ห้าพันเยนรวมแวตแล้ว
ไม่จริงอะ
คือมันคุ้มมากถูก
รวม VAT เราด้วย
ไม่แพงเลยเนาะ
มาก
รวมน้ำด้วย
นี่ยังไม่รวมอันนี้นะ
คือถ้ามา ใช่ยังไม่
เออ
อันนี้ขาหนึ่งก็ห้าพันเยนแล้วหรือเปล่า
รวม
เออจริง
จริงตลาดปลาเนาะเมื่อกี้ที่เราไป
ใช่ใช่
คุ้มมากต้องมากินนะคะ
อืม คือร้านเนี้ย พี่อ้อมว่าซาซิมิเกรดโอเค
อืม
เมื่อกี้ชิมแซลมอนละละลาย
เออใช่ ละลาย
คัมบาจิก็อร่อยละลายเหลือทาโกะยังไม่ได้ตัก
เทมปุระก็กำลังละลาย
อร่อย
มาคือแบบดีมาก
อือหือ
พี่กินเนื้อ wagyu ที่น้องอ้อม
ใช่
อืม
ตักมาไหนโชว์หน่อย
นี่เป็นเนื้อนะคะ
พี่พี่อ้อมยังไม่กินเลยอร่อยไหมอ้อม
อร่อยมากน้ำเด็ดมาก
เมื่อกี้มื้อกลางวัน
อืม
พี่อ้อมเพิ่งไปทานในนั้นมาข้าวเทมปุระขาปู
อ่า
จ้ามา buffet ที่นี่เมื่อกี้จานละสองพันเยนมีขาปูสี่
ต้องลองอีก เออ
ใช่แล้ว
ขา
ใช่ด้านนี้ล่ะ
แต่อันนี้จ้าขาปูอย่างนี้เลย
ห้าพันเยน
คือรวมไปหมดเนี้ยห้าพันเยน
เออ
อ้าวหยิบมาผิดอันเหรอ
ก็เลย ก็เลยเอามากินเลย
น้องไอซ์เสียใจที่ลืมหยิบขาปูเทมปุระมา ชาบูชาบูที่นี่ก็มีให้เลือกทานทั้งหมูแล้วก็เนื้อ wagyu
ชาบูชาบ
ชาบูชาบู
ู
เออ
ชาบูนะคะ มีทั้งหมูแล้วก็เป็นเนื้อ
ค่ะ
wagyu นะคะ
เอาไงดีอ่า
อุ้ยมันก็อืมยังไงดี
เออชาบูชาบูไง
ชาบูชาบู
สามรอบพอ เป็นไงบ้าง
อืมเฮ้ยน้ำซุปอร่อย ไม่ได้เพิ่งน้ำจิ้มอะไรเลย
คือน้ำซุปมันไม่ใช่
ว่าอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เอาด้วยเหรอเอาเลย
มันไม่สวย
อืมจริง
เออต้องอย่างนี้
อันนี้คำใหญ่ใช่ไหมคะคูณสอง
ใช่ต้องคูณสาม
คูณสาม
สี่ห้าเข้าไป
คืออะไรวะให้เดี๋ยวเอาผักลง
โอ้จัดเต็ม อ่านี่นะ ไม่จริงแล้วเนี่ยนะเรากวาดเข้ามาทีเดียว
สวยงาม
เรากวาดทีเดียวเลยอย่างนี้
อืม
โอ้เก่งอะ
อืมแต่ที่นี่นะเด็ด
เอา wagyu wagyu ก็แป๊บเดียวละลายเลย
จริง
เดี๋ยวคนสองรอบเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวก็ต้องขอเสิร์ฟใหม่
ตรงชาบูชาบูเนี่ย มันจะมีเมื่อกี้มี station อยู่ก็คือเราสามารถไปตักนะคะ ตรง
อ่า
ใช่แล้ว
นั้นได้เลย
อ่า อันนี้วางเลยนี่
อืม
หมดแล้วหนึ่งชามนะครับนี่
อืม
อ่า
คลิปใหญ่ ๆ มา
อ่า
อ่าไอ้ต้องเยอะๆหน่อย
เอาน้อยๆไม่ได้เออ
อ่านั่นแหละ
มันต้องสมศักดิ์ศรี
ของศักดิ์ศรีหน่อยน้อง
อืมกินได้
เออมา
อ้อมน้องรัก
เลย
อืม
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มา
เราต้องเป่าหน่อยเนาะ
เบาหน่อยนิดนึง
เป่าหน่อย
เดี๋ยวนะปากพองไม่รู้ตัวนะเป่า
เป่าเป่า
มันไม่ได้ร้อนขนาด
ก่อนอ๋อ
ไม่ร้อนขนาดนั้นหนูเอ้ย
นั้นหนู
จริงเหรอ เป่าเหอะเป่าเหอะ
กินเลยจริงๆ มันกำลังอร่อย อ
โอ้โหอาชิ
เป็น
ืม
มกินด้วยกินด้วยเนี่ย
ไงบ้าง
อืมอร่อยกว่า
อืม มันมีน้ำมีรสชาติใช่ไหมเออ
ไม่เอาเยอะไหมคะ
บอกแล้วว่ามีรสชาติ
อ่านเหรอ
เออลองชิมดูว่าถ้าคนไทยทานทานได้ไหมนี่ตรงนี้เลยเออ
ไหน นี่เหรอ อ่าลองดูซิถ้าคนไทยบอกให้กินเนื้อไม่ได้มันมีกลิ่นใช่ไหม
อ่า
เราก็เช่นกันเดี๋ยวลองดูซิ
มา <laughs> กูรู้ไม่ค่อยชอบกินนะให้กูรู้ test อ้าวบ้าเป็นยังไง
อ๋อ
กินได้อยู่ไหม
มีความ
กำลังนึกอยู่ว่ารสชาติเป็นยังไง
มันมีมันมีสไตล์ของเจงคิดข่านอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่คือกลิ่นมันจะรุนแรงน้อยกว่าร้านอื่นๆถ้าสมมติว่ามันจะมีแบบกลิ่นที่คนไม่ชอบอะไรเงี้ย
กลิ่นมันมาตอนสุดท้าย
อืม
กินมาตอนท้าย
ใช่ต้องรีบ
เดี๋ยวลองชิม
อ๋อเหรอ
กลืนเดี๋ยวเรากลืน
ถือว่ากินได้แต่ถ้าแต่ถ้าต้องรีบกินขนาดนั้นก็อย่ากินเลย
ใช่ถือว่ากินได้ รีบกลืนรีบกลืน
เออถ้าเรารีบกินมันจะได้กลิ่นอยู่ไหมแล้วเรา
ใช่
ให้แกะปูเลยทั้งนั้นน่ะ
แกะปูเลยไหม
อ่ะให้แกะปู
มา
เลยค่ะ
ยัง
เลย
มาเลย
อ่า อ้อมลองซิเอาสวยๆเลยนะใช่
มา อือหือ
กล้ามเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยงาม
เรามาอยู่สองวันแล้วกินปูสองวันแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมชี่
ปูเกือบทุกมื้ออ่ะ
ใช่ปูทุกมือค่ะ
กินปูทุกมื้อ
รวยเนาะ
ดูดีเนาะ
ดูดี
ไม่ใช่แบบตัดนะ
ดูดี
อืม ขอบคุณค่ะกูรู
จริงไหม
อยากกินแบบชาบูชาบูอ่ะเอามา
สดไหมเนี่ย
แล้วให้แต่กินดูราคาห้าพันเยน
จริง
แล้วตัวใหญ่สด
ปูใช่ไหม
อ่อน
โอ้มันได้เป็นอย่างนี้
พอกันดีมันหวานเจี๊ยบเลยเนาะ
มันหวานมาก
สุดย่อมเคยไปกินชาบูชาบูปูร้านหนึ่งแพงแพงขาหนึ่งหกพันเยนไข่ใหญ่ๆนิดนึงอ่ะหกพันเยน
หกพันเยน
หาเดียวเหรอพี่อ้อม
ขาเดียวจ้ะ
จริงอ่ะ
ขาเดียวหกพันเยน
โหถ้ามากินที่นี่คือแบบไม่อั้นเนาะ
อ่ะสดเลย
ไม่ต้องลงหม้อเอาสดเลยดีไหม
อ่า
เมื่อวานมีคนถามกูรู้ว่า
น่ากิน
ดีนะ
อะไรนะ ถามกูรู้ว่าเค็มไหม
เค็มไหม
ไม่เค็ม
หวานค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
หวาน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 เค็มๆเนาะเออพูดไม่ถูก
แกะให้ต่ออร่อยอ่ะ
เค็มไม่มีเค็มเลยเนาะ
อืม
ปูดองเหรอเค็มเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มันมันมีกลิ่นทะเลไง
อ๋อ
ความหมายคือแบบเวลาคนไทยมากินอาจจะกินเยอะ พอกินเยอะมากๆแล้วแบบ
โอ้โห
เหมือนไม่ได้กินอะไรตัดมันก็จะมันจะสะสมเค็มได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ เรากำลังกินแบบ enjoy สนุกสนานมากเลย คนที่อยากจะมาที่ร้านนี้มาง่ายมากๆนะคะ The Sakura Buffet เนี่ย
อ่ะ
อยู่ที่ชั้น 3 นะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่อ้อมขึ้น map ให้เลยคือมาเลยร้านนี้ reserve ก่อน 5,000 เยน คนแน่นทั้งร้านเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราอร่อยมากเต็มที่มากเลยนะคะ
มีที่นั่งสองร้อยกว่าเยน
จริง
ยอด
อ่า
อืมสำหรับวันนี้นะคะ สมกับสโลแกนของพวกเราเลยค่ะว่า สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ๆในแต่ละย่านของ
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ
กับรายการ
Japan อร่อยสุดๆ เย้
อ่านะครับมาถึงช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ พี่ปูก็อยู่ที่ฮาราจูกุนั่นเอง มีของรางวัลน่ารักน่ารักมาแจกด้วยนี่อ่าเป็นกล่องนะครับข้าวน่ารักเก๋ๆเลยใครอยากได้บ้างนะครับ อันนี้ Made in Japan นะครับ เพียงเพื่อนๆนะครับร่วมกิจกรรมสนุกง่ายๆมากๆเลย 3 ข้อนะครับ มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook นะครับ ใครอยากได้ของจากฮาราจูกุมาเลย
วันนี้เราจะมากินคอร์สเนื้อย่างกัน
ใช่ ยอด
ใช่ มันไม่ใช่เนื้อย่างธรรมดา มันเป็น wagyu A5
เอฟ
My god
A5 อีกแล้ว
มันเหมือนได้กินเนื้อหลายประเภทดีนะ
ที่จับไข่นะ ซุกี้กี้กับไข่แดงๆ ไข่เขาแดงมาก ไข่แบบเต่งตึงอ่ะ
เจแปน อร่อยสุดๆ.